สวัสดีครับผม วันนี้ออกมาลางานมาครับ โอ้โหนานแล้วไม่ได้ออกเลยครับ ทำงานอยู่ ติดงาน ก็ท่านที่สั่งผมไว้นะครับ รอก่อน มันไม่ว่างจริงครับ ไม่มีเวลาออกหามีวันนี้ลางานมาลองมาหาดูครับสักวันนึง เนาะ แล้วก็ ท่านที่ติดตามผม ทุกท่านเลย ผมขอบคุณมาก โอ้ ติดตามผมมา ก็อยากจะให้คอมเมนต์มามั่ง ว่า เฮ้ย พูดแบบภาษาชาวบ้านเลย เฮ้ยตรงนี้มันไม่ดีนะคอมเมนต์เข้ามา มาพูดกัน คุยกันเนาะ ผมก็ได้ปรับปรุง คำพูดหรือ ที่ผิดผิดถูก พูดผิดมั่งถูกมั่งก็ ขออภัยด้วย ก็ดีใจครับที่ติดตามผม เพิ่งเริ่มทำคลิปด้วย ยังพูดไม่ค่อยเก่ง เดี๋ยว ผมขอดูก่อนครับ ดูตามป่าตามพุ่ม รู้สึกจะมีตัวเข้าออกตรงนี้นะ ออกหากินดอกไม้เนาะ เลยมาแล้วเดินเลยมาแล้วด้วย นู่น กล้องจะ เห็นไม่ชัด เดี๋ยว เข้าออก โอ้นี่ไงครับเจอแล้ว โอ้โหอยู่ข้างในนู่นเลยครับ จะเห็นหรือเปล่า หลังไม่โตครับ อยู่อย่างเงี้ยครับ อยู่ตามชายคลอง เพิ่งจะเจอรังแรกครับ เดี๋ยวผมขอ จะตีก่อนนะ ขอตั้งกล้องแป๊บครับ ตั้งกล้องเสร็จแล้วครับจะเห็นกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> มันรก เดี๋ยว ก็คอมเมนต์เข้ามากันเยอะๆนะครับ ก็อยาก รู้ เนี่ยครับผมจะใช้นี้ เป่าใส่ครับ นะครับ เดี๋ยวกล้องมาตั้งใกล้ๆครับ แป๊บครับเคลียร์พื้นที่ก่อน อาจจะไม่เห็นกัน โอเค พูดผิดๆถูกๆก็อย่าว่ากันนะครับ เดี๋ยวนานเข้ามันก็ชินเอง ผมก็ขอบคุณมากเลย ที่ชมคลิปผม โอ้หลังอ่อนสวยครับ คลิปนี้อาจจะยาวหน่อย ก็หากินกันไป ไม่ได้ร่ำไม่ได้รวยอย่างเขา น้ำสวยครับผม แม่เต็มเป๊ะเลยครับตัวอ่อน โอ้โห แตกซะแล้ว ไม่เป็นไร น้ำสวยครับ เต็มเป๊ะเลย ตัวอ่อน ไป ตีเสร็จแล้วครับ ดูกัน สวย สวยจัดเลยครับ น้ำปิดตา ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปผม ก็คลิปนี้ ก็ขอจบแค่นี้ สวัสดีครับ